โอ้นี่ครับพี่อานนท์ครับ ไมโครจิกครั้งแรกครับผมสำหรับพี่อานนท์โดนมาแล้วครับ
ไอ้บุญเขาแน่จริงๆ
อ่า แน่นอนครับผม
โอ้
จัดไปครับ นี
เอามาเสียวครับผม
่ คันโอคุมะนะครับอ่ารอกจิมโน่เน็กเซฟนะครับสาย บี หนึ่ง อ่าสาย เออสายหน้าเป็นของ ดูเอลครับผม อ่า โดนแล้วครับ กับทีมงานโชคชัยฟิชชิ่งนะครับวันนี้เราพา ชวนพี่อนุมาแว้นกัน มาแว้นมา test กันมา test รอก
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม โฉมามโดนแล้วครับ
มีไซส์ครับมีไซส์สามกิโล
โอ้โห เห็นไหม ตัวใหญ่ด้วยอ๋อปีปีปีเป๊กอะ
เราได้เลย
โอ้ย เอ้
โอ้สุดยอด
นี่นะครับ
ดีครับ โอ้โหใครเหยื่อพอดีครับโอ้โหสุดยอดมากครับ
เอาเอาเอาสายขึ้นก่อนอ่ะเอาสายขึ้นก่อน กินหน้าโดดบ้องนะ
เฮ้ย
อ่ากับเหยื่ออะไร
โดนมือไหม
อ่ากับเหยื่ออะไรครับไม่รู้
เหยื่อ
เหยื่อ
อะไรเนี่ย
ยากุซ่า
เหยื่อกุซ่ายี่สิบกรัมครับผม
อ่า ครับผมครับอ่าตาเป็นของสเปกตรัมเรืองแสงครับ
สุดยอด
อ่า อ่าครับพี่อานนท์โชว์หน่อย
สุดยอดครับสุดยอด
อ่า ไซส์สามกิโลนะครับผม ไซส์สวยๆสุดยอดมากครับ อ่าทีมงานโชคชัยฟิชชิ่งครับผม
เย้
ครับผมสุดยอด
มีคิชิเบะ